นายอะตอมสัมพันธภาพอายุ 36 อดีตดารานักแสดง อดีตนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติ อดีตสมาชิกพรรคกล้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า มีหลายท่านส่ง inbox เข้ามาสอบถามผมว่าไม่ได้อยู่พรรคการเมืองที่เคยเริ่มทำแล้วหรอ ขอตอบให้ทุกท่านทราบผ่านโซเชียลเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้อยู่เป็นปีแล้วครับ และผมก็ลาออกมานานแล้วครับ ลาออกตั้งแต่ก่อนผมเกิดอุบัติเหตุอีก หากถามผมว่าทำไมถึงลาออก ขอให้คำตอบทุกท่านผ่านโซเชียลเลยนะครับว่าที่ผมลาออกเพราะผมไม่ได้รับความชัดเจนในเรื่องการสนับสนุนเรื่องกีฬาอย่างจริงจังครับ และในส่วนตัวผมรู้ตัวเองว่าผมไม่เก่งการเมืองและเศรษฐกิจมากนัก เพราะว่าผมรู้ตัวเองว่าเป็นเรื่องที่ผมไม่เก่งพอที่จะทำ เพราะว่าชีวิตผมมีโอกาสทำในเรื่องต่างๆ จุดเริ่มต้นมาจากเรื่องกีฬาทั้งสิ้น และผมอยากตอบแทนสังคมในเรื่องกีฬา ซึ่งเป็นเรื่องที่ตัวเองอยากทำที่สุดครับ หากอยากถามผมว่า เพราะเหตุใดบุคลากรที่ก่อตั้งพรรคการเมืองที่ผมเคยอยู่ในชุดแรกๆทำไมเขาถึงลาออกกันเกือบหมดขอตอบให้ทุกท่านทราบผ่านโซเชียลเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละท่าน ผมตอบแทนไม่ได้ครับ เพราะไม่รู้ปัญหาของแต่ละท่านที่ประสบพบเจอจริงๆ แต่ในส่วนตัวของผมไม่ได้ทำในเรื่องที่ผมอยากทำครับ และรู้สึกอึดอัดที่อยู่เลยลาออกครับ นี่คือเรื่องที่ผมตอบทุกท่านที่ทุกท่าน inbox มาสอบถามหมดแล้วนะครับ และอีกอย่างผมชอบอยู่ใกล้ๆคนที่ปากบอกว่าอยากทำและทำจริงๆ ไม่ได้บอกสังคมว่าจะทำแต่ไม่เห็นมีความชัดเจนในการทำสักทีครับ และอีกอย่างผมคงเอาตัวรอดเป็นบรรทัดฐานว่าถ้าอยากทำอะไรจริงจังทำเลยไม่ต้องรอหรือพูดให้ดูดี แต่ไม่ลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างสักที ท่านอื่นเวลาฟังนักการเมืองพูดดีดูมีความรู้อาจเคลิ้มและชื่นชมครับ แต่ผมชอบคนพูดจริงทำจริงครับ ผมไม่ได้เคลิ้มด้วย เพราะผมเคยเป็นอดีตนักแสดงมาก่อน และผมก็เป็นจิตอาสา อยากทำในเรื่องกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นคนไทยด้วยกัน ผมรู้จักและสนิทและเจอกับนักการเมืองระดับใหญ่ๆของประเทศที่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียหลายท่าน เพราะเหตุนี้ครับผมถึงเห็นมาหมด และมีโอกาสได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดจึงได้รู้ว่าใครคนจริง และถูกจริตกับตัวผมเองกับใครที่ดีแต่พูดครับ